ครับผม สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งเช่นเคยนะฮะกับวิดีโอ training ของเพจ พี ที Draft Easy BIM นะครับ วันนี้นะครับก็จะมาตอบคำถามนะครับของนักเรียนในคลาสนะครับ เห็นว่าเป็นคำถามที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่ามือใหม่หลายๆคนนะยังสับสนอยู่นะในว่าทำไมเราต้องทำการ make group make group เพื่ออะไรนะครับ อย่างเคสนี้นะครับเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆนะครับ คำถามถามว่านะครับ สร้างพื้นแล้วทำไมพื้นมันเลยเลยคานออกมา อย่างเช่นจะสร้างพื้นบริเวณนี้นะครับ แต่ทำไมมันเลยคานออกมาบริเวณนี้อ่านะครับ ผมลองสร้างดูนะ ออกคำสั่งสี่เหลี่ยมธรรมดาธรรมดานี้นะครับ rectangle อ่าตัวนี้นะครับ rectangle นะครับ อ่าผมก็วาดริมในออกมานะครับ ล็อกแกน กดลูกศรบนนะครับ อ่าผมต้องมา snap บริเวณนี้ถูกไหมครับ อ่าพื้นมันควรจะจบที่บริเวณนี้นะครับทำไมพื้นมันเลยออกมาตรงนี้ อ่า จริงๆแล้วมันไม่เลยนะครับ เพราะว่า ถ้าผมลบ face ตรงนี้ไป มันก็หายแล้วครับ อ่ะ เพราะอะไรครับ เพราะว่าตัวนี้นะครับ มันเป็น face เออมันเป็น edge นะครับ อ่า เนี่ย เวลาเราสร้างชิ้นงานนะครับ หรือว่าผมแค่สร้างเส้นมาตัดกันตรงนี้ มันเกิด face แล้วเห็นไหมครับ เพราะว่ามันเป็นแค่ edge ธรรมดานะครับ อ่า เลยย้ำเตือนให้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมลบตัวนี้ไปก่อนครับ เนี่ย เวลาเราไม่ได้ make group นะครับ จะลบก็ยาก จะอะไรก็ยากนะครับ อ่า วิธีการแก้ไขนะครับ ง่ายมากๆนะครับ ก็แค่ ดับเบิลคลิกนะครับ ถ้าดับเบิลคลิกไม่ได้ก็คลิกนะครับ หนึ่ง สอง สาม คลิกสามครั้งนะครับ บริเวณนี้ที่เราจะต้องสร้างเป็น grid line เนาะนะครับ หลายๆคนสร้างเป็น grid line นะครับ ก็ใช้คำสั่งธรรมดาธรรมดาเนี่ยนะครับ แต่ว่าการใช้คำสั่งธรรมดานะครับ ไม่ได้ใช้ extension อ่ะ เราจะต้อง make group นะครับ อ่ะ อันนี้ทำ layer ถูกแล้วนะครับ แต่นะครับ เราควรจะ make group ก่อนทำ layer นะครับ เพราะอะไร ถ้าผมคลิกขวานะครับ แล้วก็ make group นะครับ เห็นไหมฮะ ไอ้ layer ตัวนั้นก็จะหายไปทันที ก็ต้องย้ายกลับมาใหม่ grid line แบบนี้นะครับ อ่ะ ทีนี้นะครับ ทีนี้ทุกอย่างนะครับ มันโอเคหรือยัง โอเคนะครับ ลองดูนะครับ ผมก็ออกคำสั่ง rectangle ธรรมดาปุ๊บนะครับ อ่ะ เรียบร้อยครับ เห็นไหมครับว่าถ้าเรา make group นะครับ ชิ้นงานของเรา มันก็จะไม่ อ่า ทำซ้ำซ้อนทับซ้อนกันนะครับ การทำงานก็จะง่ายขึ้นครับ เห็นไหมฮะ เมื่อกี้นะครับ ถ้าเราไม่ make group นะ โอ้โห ต้องมาเล็มตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นระวังให้ดีนะครับ ควรจะ make group หรือทำ component นะครับ ก่อนสร้างชิ้นงานทุกครั้งนะครับ อ่าทำให้เป็นนิสัยเลยนะครับ สร้างชิ้นงาน make group แล้วก็ add layer นะครับ สามอย่างนี้นะ คือกระบวนการ BIM ของเราแล้วนะครับ เริ่มต้น เริ่มต้นทำ BIM แล้วนะครับ ถ้า อ่า แค่นี้อย่างน้อยมันก็มี information เป็น layer เป็นอะไรละนะครับ BIM คือกระบวนการทำงานนะครับ เพราะนั้นเราก็ต้องทำงานให้มันครบกระบวนการด้วยเช่นกันนะครับ ฝากกันไว้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก่อนจากกันไปนะ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กับแอดมินเพจด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ